สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับรายการเบนซ์นะครับนะผมวันนี้ก็จะมารีวิว mod เอ่อจะเรียกว่า map ก็ได้นะครับผม Skrae Wars map Skrae Wars นะครับผม นี่สวยมากครับ ก็ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมนี่เหมือนเหมือนเหมือนในเซิร์ฟเลยนะครับผมเอาหายสังั้นโอเค ก็เหมือนเซิร์ฟเลยอ้าวก็เหมือนเซิร์ฟเลยนะครับผมโอเชโดเดะนะครับผมกินแอปเปิลก่อนก่อนที่จะลง โอเคครับแล้วก็ลงมานี่ลงตรงน้ำดิอูโอเคครับ เราก็จะมาดูกล่องนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับผม ขอย้ำนะครับ อันนี้ทำไมผมถึงเล่นไม่ได้ไม่รู้นะครับผม ผมเล่นกับเพื่อนไม่ได้ นี่นี่นี่ครับ ของดีทั้งนั้นครับ นี่โอ้โหของดีมีรสนิยมครับงอนะครับผม โอเคครับ ก็ขอจบที่เพียงเท่านี้นะครับผม ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ บ๊ายบาย